True Sphere สวัสดีครับ ผมสเฟียเจมส์ยินดีให้บริการครับ วันนี้ผมจะมา live demo ในหัวข้อ เครื่องดื่มใหม่ของทาง True Coffee ที่ True Sphere นั่นเองครับ วันนี้มีเครื่องดื่มใหม่อะไรที่มาอัปเดตกัน วันนี้สเฟียเจมส์จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับผม เครื่องดื่มนี้นะครับเป็นเครื่องดื่ม Coffee Jelly Affogato นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มนมสดปั่นทางสูตรพิเศษของทาง True Sphere นะครับผมที่ให้รสชาติหวานมันกลมกล่อมอร่อยแน่นอนเลยครับ ผมแน่นอนเลยครับว่าต้องถูกใจคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอย่างแน่นอนเลยครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับจะมีเป็นเจลลี่นะครับผมเข้มข้นนะครับที่ให้รสชาติอร่อยนะครับผมแล้วก็เข้ากันกับนมสดของทาง True Coffee นะครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับจะเป็นซอสเอสเปรสโซ่นะครับผมที่ให้รสชาติความเข้มข้น แล้วก็ให้ความกลมกล่อมเมื่อคุณผู้หญิงทานคู่กับนมสดปั่นในแก้วนั่นเองครับ หากคุณผู้หญิงต้องการลิ้มรสชาตินะครับผมของ Coffee Jelly Affogato นะครับสามารถไปลิ้มลองได้ที่ True Sphere ทุกสาขาครับ วันนี้นะครับผมสเฟียเจมส์ยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ